ไป ไปเลย น้องเดินไปเลย <laughs> น้องอรรถคนเก่งไม่ร้องเลยอ๋อไหนถอดรองเท้ายังไงครับ โอ้ยเก่งจัง ถอดรองเท้าเก็บไว้เรียบร้อย ไม่ต้องรีบลูกไม่ต้องรีบ วางตรงไหน มาเอาอีกข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่ง อีกข้างหนึ่ง โอเค เข้าไปสวัสดีครับ เป็น สวัสดีครับคุณครูด้วยเร็ว ว่าไงเพื่อนสาว สวัสดีค่ะ